บริษัท All Smart International ทำพิธีลงนามความร่วมมือ MOU สุดยอดผู้นำ 5 ภาค บริษัท All Smart International จำกัด ภายใต้การบริหารงานโดย ดร.อัครวิทย์ รอบรู้ ประธานกรรมการผู้จัดการบริหาร และคุณประทีป ล้อบุญมี รองประธานกรรมการผู้จัดการบริหาร และเจ้าของ projectdragon Team Bodyguard Thailand จัดพิธีลงนามความร่วมมือ MOU กับสุดยอดผู้นำ 5 ภาค ภายใต้โครงการ All Smart Sustainable Lifestyle Thailand เพื่อเชิดชูเกียรติและพัฒนาศักยภาพผู้นำจากทุกภาคส่วน เมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยมีดร.พัชรินทร์ พูลสวัสดิ์ ประธานที่ปรึกษาบริษัท All Smart International จำกัด พร้อมด้วยผู้นำ 5 ภาค นำโดยคุณนุชนาถ พงษ์กกแก้ว ประธานกลุ่มภาคเหนือ คุณนิยม กุลาชัย ประธานกลุ่มภาคอีสาน คุณศิริรัตน์ ใจหาญ ประธานกลุ่มภาคกลาง คุณกิติพจน์ ปานุ่ม ประธานกลุ่มทีมฝั่งอ่าวไทย และคุณสานิต ซ้ายขวัญ ประธานกลุ่มทีมฝั่งอันดามันเข้าร่วมงาน
ครับผมดร.อัครวิทย์รอบรู้นะครับคือประธานกรรมการบริหารบริษัท All Smart International จำกัดนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมประทีป ล้อบุญมีนะครับผมครับ ตำแหน่งนะฮะรองประธานกรรมการผู้จัดการบริหารบริษัท All Smart International จำกัดครับ
ครับผมวันนี้นะครับที่เราจัดงานนะครับ คือเรามีการจัดงานอบรมผู้นำสุดยอดผู้นำของทุกภาคนะครับ ที่จะมาเป็นประธานเพื่อจะขับเคลื่อนงานตามกรอบของ 10 นโยบายของเรานะครับ ภายใต้โครงการ All Smart Sustainable Lifestyle Thailand ครับผม
หลังจากวันนี้พอเราได้มีการประชุมเสร็จแล้ว จะมีการมอบหมายหน้าที่หรือว่าดำเนินการหรือว่าดำเนินงานยังไงต่อไปบ้างคะ
ครับผมการดำเนินงานของเรานะครับ เราจะขับเคลื่อน ทั้ง 3 รูปแบบครับผมทั้ง 3 กลุ่มครับ 1. All Smart Member Card 2. Business Owner 3. Investor Development เพื่อจะขับเคลื่อน การพัฒนาให้สอดคล้องกับนโยบาย 10 นโยบายทั่วประเทศครับ ทั้งภาคใต้ ภาคอีสาน ภาคกลาง แล้วก็ภาคเหนือครับผม
ทีนี้อยากให้ตัวแทนภาคแต่ละท่านแนะนำตัวหน่อยค่ะเอาเริ่มจากทางริมนั้นก่อนเลยค่ะพูดเสียงดังนิดนึงนะคะ
ครับผมกิติพจน์ปานุ่มครับ ประธานฝั่งอ่าวไทยครับ
ครับผมสานิตสายขวัญเป็นประธานภาคใต้ฝั่งอันดามันครับ
ค่ะนิยมกุลาชัยค่ะ ประธานภาคอีสานค่ะ
ค่ะ ดิฉันศิริรัตน์ใจหาญค่ะ ประธานทางภาคกลางค่ะ
นุชนาถพงศ์กกแก้วค่ะ ประธาน ทางภูมิภาคเหนือค่ะ
อันนี้ถามความรู้สึกสักนิดนึงค่ะ พอได้มาร่วมกับทางสมาร์ทรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับผมมีความรู้สึกภาคภูมิใจมากครับ เพราะว่า All Smart ก็คือ จะ กระตุ้นเศรษฐกิจตั้งแต่ SME รากหญ้า แล้วก็ ทั้ง 4 ภาคไม่ว่าจะเป็นสินค้า เข้าสู่ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้ เข้าสู่ระดับสากลและเข้าสู่ระดับโลกครับ
ท่าน
ครับ หลังจากที่ได้ฟังแล้วก็ได้เข้าใจ ในระบบแล้วนะครับ ก็ดีใจว่า เป็นกลุ่มธุรกิจที่ใช้สังคมนำหน้าก็คือช่วยเหลือสังคมก่อนแล้วธุรกิจตามหลัง นั่นหมายถึงว่าลงไปช้อนรากหญ้าช่วย SME หรือกลุ่มผู้ประกอบการรายเล็กขึ้นมาเข้ามาในระบบ แล้วก็ช่วยเหลือแล้วก็ต่อยอดไปถึงระดับชาติระดับโลกครับ
ค่ะอันนี้ค่ะ
ค่ะก็ได้รู้แนวทางการทำงานของออสมาร์ทแล้วก็แผนงาน ซึ่งเป็นธุรกิจอีกแนวหนึ่งที่เราไม่เคยได้สัมผัสนะคะแล้วก็รู้ว่ามีหลายหลายอย่างที่จะขับเคลื่อนในโซนของภาคอีสานก็จะมีเรื่องการท่องเที่ยวโดยชุมชน แล้วก็สินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะก็จะเป็นการยกระดับ สินค้าชุมชน แล้วก็เพิ่ม ไอ้ศักยภาพการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนค่ะ
ค่ะก็ได้เข้าใจค่ะถึงระบบการจัดการการวางแผน ในการนำ ทรัพยากรและสินค้าของท้องถิ่นนะคะของชาวบ้านแต่ละภูมิภาคอะค่ะเข้ามาช่วยในการผลักดันและพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืนค่ะคือเราจึงมองว่าโครงการนี้อสมาร์ทสามารถจัดสร้างขึ้นได้จริงค่ะ
เดี๋ยวรบกวนสลับกันนิดนึงเพราะคุณพี่เสียงเบาสลับแทนแป๊บนึงค่ะ
ได้ค่ะ
โอเค
ค่ะ ก็คือจากที่เข้ามานะคะ ก็คือได้รับรู้ถึงตัวโปรเจกต์ของโครงการนะคะ ซึ่งมันสามารถที่จะต่อยอดให้กับ ทุกชุมชนในเมืองไทย รวมถึงชุมชนและก็ผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยรู้ เราก็มาเข้าร่วมในโครงการเพื่อที่จะผลักดันให้กับคนที่ยังไม่เคยได้รับรู้ว่าอ๋อมันมีสิ่งนี้อยู่นะ มันสามารถจะทำอย่างนี้ได้ ตรงนี้น่าไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเอามาเข้าในโครงการเพื่อที่พัฒนาสังคมให้เขาสามารถที่จะ ยืนได้ค่ะ ค่ะ
สำหรับส่วนตัวผู้บริหารถ้าเกิดแบบว่าใครสนใจที่อยากจะร่วมมาเป็น partner จะต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับผมในฐานะที่ผมเป็นประธานและเป็นผู้ก่อตั้งนะครับ ผมขอส่งต่อเรื่องราวดีๆ แบบนี้นะครับ ให้กับประชาชนและหน่วยงานทั้งภาครัฐ และภาคเอกชนที่ยังไม่ได้เข้าร่วม และ นักลงทุนที่มีแนวคิดหรือว่ามีอุดมการณ์เดียวกันนะครับ ได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของพวกเราทั้งหมดนะครับ เราในฐานะโครงการที่เราจัดตั้งโครงการ All Smart Sustainable Lifestyle Thailand ขึ้นมา เราหวังว่าเราอยากจะสร้างเศรษฐกิจ จากรากหญ้า หรือว่าจากต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำและเราคาดหวังว่า ประชาชนชาวไทยทั้งหมด 95%หรือเป็นประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศได้เล็งเห็นถึงความหมายและก็ความสำคัญ หลังจากนี้หากประชาชน หากท่านใดสนใจที่จะเข้าร่วมหรือว่ามีอุดมการณ์เดียวกันนะครับก็ติดต่อได้ที่ www.allsmart.int.com ครับผม ขอบคุณมากครับ